เมามอย เจ้า หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอะ
ใครที่คิดถึงเสียงร้องของดีว่าสาวเสียงแซบนิวนภัสสรก็อดใจรอกันนิดนึงนะคะ เพราะเจ้าตัวแอบแย้มว่าขอพักผ่อนจากอาการป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เออีกสักสองวันตามที่คุณหมอสั่ง หลังจากนั้นสัญญาว่าจะขึ้นเวทีไปพ่นไฟปะทะเพื่อนซีจิ๋วปิยนุชตามเดิมแน่นอน
เช็คแคร์นะ
ทำเอาหนุ่มลุคแบดบอยอย่างหนุ่มแมนพัฒนพลออกอาการเขินสุดฤทธิ์เพราะถูกแฟนคลับรวมถึงแฟนตัวจริงอย่างสาวใบเตยชมว่าหล่อขึ้น งานนี้หนุ่มแมนบอกเคล็ดลับง่ายง่ายแค่หันมาดูแลตัวเองกันบ้าง ทาครีมบำรุงกันหน่อย หน้าที่เคยโดนแดดโดนลมเพราะรักในการขี่บิ๊กไบค์จะได้ไม่แย่เยินจนแฟนยังเมินยังไงล่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ส่วนที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์ เทน มีออร่าของว่าที่คุณแม่ลิฟไทเลอร์มาให้ดูกัน คนอะไรขนาดตั้งท้องลูกคนที่ สาม ยังสวยปังได้ขนาดเนี้ย ขณะไปร่วมงานประกาศรางวัล Elle Style Awards ครั้งที่ สิบเก้า ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษโน่น แถมเธอก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าเสียด้วย ส่วนจะคว้ารางวัลอะไรไปฝากลูกกับสามีคลิกเข้าไปดูกันเลยจะรออะไรล่ะจ๊ะ
เธอเลิศที่สุดอะ
และก็มีภาพความน่ารักของสองพี่น้องโซอุนกับดาอุน ลูกสาวและลูกชายของนักบาสมาดเข้ม อีบอมสูที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในรายการเรียลิตี้ชื่อดังของเกาหลี The Return of Superman มาอวดกันด้วย งานนี้แม้พี่สาวตัวน้อยจะออกการเซ็งในความเกรียนของน้องชายไม่เบา แต่พอคุณพ่อขู่เท่านั้นแหละ ก็หายทันทีเลย แต่ป๊าป๋าจะขู่ว่าอะไรคลิกเข้าไปเช็คข่าวนี้กันได้ที่เว็บไซต์ ไนน์เทน ดอท ที วี เลยจ้า
น่ารักอะ